ทดสอบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนักศึกษา นักเรียนนักศึกษานะคะที่เรียนรายวิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัลกับอาจารย์ในวันนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อ เป็นสื่อการเรียนรู้นะคะให้กับนักเรียนนักศึกษาในชั้นเรียนนะคะ ทีนี้ในส่วนของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะอาจารย์จะมาอธิบายในเรื่องของทฤษฎีนะคะของ อ่า การสร้างแบรนด์ดิจิทัลนะคะหรือหลักการสร้างแบรนด์นะคะ ของหน่วยที่สองนะคะหลักการสร้างแบรนด์ให้เป็นดิจิทัลเนี่ยนะคะเราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยการสร้างแบรนด์และ แบบนะคะและแบรนด์ดิจิทัลนะคะที่เราจะต้องเลือกนะคะให้ตรงกับ ธุรกิจของเรานะคะแล้วก็ ให้คำนึงถึงนะคะ แบรนด์ดิจิทัลนะคะในการดำเนินธุรกิจของเราให้มันไปในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็ สามารถบอกข้อแตกต่างนะคะในการ การสร้างแบบแบรนด์ดิจิทัลนะคะ ของแต่ละธุรกิจได้จำแนกได้นะคะตัวนี้ก็ เดี๋ยวฟังอาจารย์อธิบายนะคะก็ จะได้เรียนรู้นะคะแล้วก็สามารถนำไปตอบคำถามหรืออธิบายในใบงานได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนการสร้างแบรนด์ดิจิทัลจะต้องมีหลักการอะไรแล้วก็มีปัจจัยในการสร้างแบรนด์ใน ในส่วนของการ เลือกองค์ประกอบอย่างไรบ้างหลักๆนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะเนื้อหาหลักๆเลยนะคะ นะอาจารย์ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ นะ ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะดำเนินธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องอมีองค์ความรู้นะคะแล้วก็ มีแบบแผนในการดำเนินงานนะคะให้ มันตรงตามวัตถุประสงค์นะคะในการดำเนินธุรกิจของเรานะคะแล้วก็ สำคัญคือทุนนะคะในการลงทุนนะคะในการดำเนินธุรกิจต่างๆนะคะจะต้องมีเงินทุนสนับสนุนแล้วก็บุคลากรนะคะร่วมกับ การทำงานต่างๆตามฝ่ายตามความถนัดนะคะตามแผนก งานนะคะให้มัน แบ่งกระจายงานนะคะให้มันดำเนินไปได้นะคะทีนี้มาดูค่ะ เมื่อเข้าสู่กระบวนการที่จะทำธุรกิจต่างๆแล้วเราจะต้อง นึกถึงนะคะหลักว่า หลักการว่าเราจะมีกลยุทธ์อย่างไรนะคะให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยนะคะจดจำแล้วก็มีความน่าเชื่อถือในธุรกิจนะคะสินค้าและบริการที่เรา ดำเนินงานนะคะ ทีนี้นะคะหลักการสร้างแบรนด์นะคะเมื่อเราตัดสินใจนะคะที่จะเริ่มทำธุรกิจสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะต้องพบเจอแน่นอนก็คือคู่แข่งทางการตลาดนะคะ ก่อนที่จะดำเนินธุรกิจแน่นอนว่าเราก็จะต้อง มีความรู้เหมือนที่อาจารย์บอกนะคะ แล้วก็มีการสำรวจกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายแล้วก็คู่แข่งนะคะ ว่าเขามีการดำเนินธุรกิจในรูปแบบใดนะคะ มีกลยุทธ์อย่างไรในการดึงดูดลูกค้านำมาปรับใช้ในธุรกิจตัวเองนะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นสินค้า ในเรื่องของการใช้สินค้าวนเวียนอยู่ในตลาดมากน้อยเพียงใดเนี่ยนะคะ แต่สินค้าหรือบริการที่คุณคิดว่าจะขายนะคะ ย่อมมีโอกาสซ้ำเกิดขึ้น หรือลอกเลียนนะคะ จากบุคคลอื่นนะคะ ทำให้สิ่ง ที่สำคัญเนี่ยจะช่วยสร้างความแตกต่างขึ้นมาได้ ความโดดเด่นขึ้นมาได้ก็คือ ความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์เราเนี่ยนะคะ คุณจะต้องสร้างแบรนด์หรือตั้งชื่อแบรนด์นะคะ ให้กลุ่มลูกค้าสามารถจดจำ นะคะ แล้วก็ออกแบบโลโก้แบรนด์ แพ็กเกจจิ้งต่างๆนะคะ ให้มันสวยงามดึงดูด สะดุดลูกค้า สะดุดตาลูกค้านะคะ แล้วก็ หลักการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ทำให้เกิดขึ้นได้นะคะ ด้วยตัวเราเอง เลือกให้มันสอดคล้องนะคะ นะเลยรวม สิบ ขั้นตอนง่ายๆ อาจารย์สรุปมาให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ เราต้องมารู้ความหมายของการสร้างแบรนด์ อาจารย์อธิบายไปแล้วของสัปดาห์ที่แล้ว เรามาย้ำอีกทีหนึ่ง สรุปง่ายๆเลยนะคะ การสร้างแบรนด์หรือ branding นะคะ คือ การที่แบรนด์นะคะ รู้จุดยืน ภาพลักษณ์นะคะ และ รู้จักเป็นตัวตนของแบรนด์นะคะ และสื่อสารสิ่งเหล่านั้นออกมานะคะ ออกไปผ่านสื่อโฆษณาต่างๆ หรือใช้ทักษะคำพูด โลโก้นะคะ และสื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าและบริการของ ลูกค้า ของผู้ผู้ผู้ผลิตเองนะคะ ขออภัยนะคะ จนนะคะทำให้เกิดนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยนะคะ เกิดจำภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในการซื้อสินค้าและบริการ นะคะ จนเกิดการตัดสินใจในที่สุดนะคะ ในการเลือกซื้อนะคะ เมื่อสินค้าดีด้วยนะคะ สิ่งสำคัญก็คือแบรนด์สินค้าที่จะจดจำ สำหรับกลุ่มลูกค้าเขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นการบอกต่อกลุ่มผู้บริโภคนะคะ กลุ่มเครือญาติเพื่อนฝูงต่างๆนะคะ ทำให้มีกลุ่มลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ จาก การบอกเล่านะคะ หรือการสัมผัส ใช้นะคะ อย่างนี้เป็นต้น การสร้างแบรนด์นะคะ มีทั้งหมด สอง ประเภทหลักๆเลยนะคะ ได้แก่ การสร้างแบรนด์ส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็การสร้างแบรนด์ธุรกิจนะคะ แต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายนะคะ กลยุทธ์ที่แตกต่างกันออกไป นะคะ แต่ทั้งสองประเภทนี้นะคะล้วนมีความสำคัญ ในการสร้างแบรนด์นะคะให้น่าเชื่อถือนะคะดึงดูดกัน นะคะเพราะฉะนั้นนะคะหลักการสร้างแบรนด์มีอยู่สองประเภทจำให้แม่นเลยก็คือ การสร้างแบรนด์ส่วนบุคคล ก็คือเป็นธุรกิจส่วนบุคคล นะคะหรือต้องการทำภาพลักษณ์ให้มันจดจำนะคะแล้วก็ หลักการสร้างแบรนด์ธุรกิจนะคะตัวนี้ก็คือในกลุ่มธุรกิจนะคะเฉพาะเครือข่ายนั้นๆนะคะ มาดูค่ะการสร้างแบรนด์ส่วนบุคคลคืออะไรนะคะการสร้างแบรนด์ส่วนบุคคลเป็นกระบวนการพัฒนาและนำเสนอตัวตน ความเชี่ยวชาญและคุณค่าของบุคคลนะคะให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะเหมาะสำหรับผู้เชี่ยวชาญนักธุรกิจหรือบุคคลที่ต้องการ สร้างชื่อเสียงนะคะในด้านอาชีพการสร้างแบรนด์ประเภทนี้นะคะ มุ่งเน้นพัฒนาด้านทักษะความรู้และการสื่อสารนะคะเอกลักษณ์ของตัวตนผ่านช่องทางต่างๆเช่นสื่อโซเชียลมีเดีย นะคะสื่อโซเชียลสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะการพูดในที่สาธารณะ เช่น นะคะการสร้างช่องทาง YouTube ในการศึกษาให้ความรู้อย่างเงี้ยค่ะ นะเราต้องการให้กลุ่มผู้เข้ามารับชมเนี่ยจดจำเราได้เราก็จะสร้างโลโก้แบรนด์ที่เป็นภาพลักษณ์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่มี กราฟิกเข้ามาสอดแทรกหรือจะเป็นรูปการ์ตูนที่บอกบ่งบอกตัวตนของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนั้นหรือการใช้ช่องทาง TikTok นะคะในการประชาสัมพันธ์หรือโฆษณาขายสินค้าออนไลน์นะคะก็จะมีโลโก้นะคะที่จำเป็นภาพลักษณ์ นะคะ ของให้กลุ่มลูกค้าจดจำนะคะ นะคะหรือ อ่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะคะ ครีเอเตอร์นะคะดังๆหรือ นะคะ ดารา ตามช่องสื่อออนไลน์ต่างๆเขาก็จะมีโลโก้ที่การจดจำส่วนบุคคลเพื่อ ในเรื่องแรกๆก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างความบันเทิงนะคะสร้างกลุ่ม แฟน เอฟ ซี ต่างๆนะคะให้เขามาติดตามเยอะๆนะคะมีกลุ่มเพื่อนเยอะๆจากนั้นก็เริ่มหานะคะช่องทางรายได้เพิ่มเติมก็คืออาจจะหาสินค้าและบริการหรือการสร้างแบรนด์ของตัวเองเนี่ยนะคะเพื่อที่จะ นำมาโฆษณาขายในกลุ่มลูกค้านี้นะคะในการช่วยสนับสนุน นะคะ ต่อเลยนะคะ ทีนี้นะคะ พามาดูค่ะ การสร้างแบรนด์ธุรกิจนะคะ อันที่สองนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาเอกลักษณ์ตำแหน่งนะคะ หลักการตลาดต่างๆในกลุ่มองค์กรงานของ ธุรกิจนั้นๆนะคะ เป็นเป้าหมายคือสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งนะคะ และสร้างความภักดีนะคะ หมู่ลูกค้านะคะ การสร้างแบรนด์นะคะ ธุรกิจครอบคลุมทุกแง่มุมนะคะ ของการดำเนินงานนะคะ ตั้งแต่การออกแบบโลโก้ การกำหนดค่านิยมขององค์กรนะคะ จนไปถึงการสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าพนักงานนะคะ ความสำเร็จของแบรนด์ธุรกิจนะคะ อยู่กับความสามารถ นะคะ ในการส่งมอบนะคะ ประสบการณ์ที่สอดคล้อง นะคะ กับคำมั่นสัญญาของแบรนด์ อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ มาดูนะคะ ประโยชน์ของการสร้างแบรนด์นะคะ branding นะคะ ก็คือนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ของนักธุรกิจเนี่ย ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ จำเป็นจะต้องทำนะคะ เพราะนอกจากจะสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าและบริการ กับคู่แข่งอื่นๆแล้วนะคะ ยังช่วยให้แบรนด์เนี่ยนะคะ มีนะคะ ความชัดเจนนะคะ เพิ่มความน่าเชื่อถือนะคะ จนแบรนด์เนี่ยมีประโยชน์ในด้านแง่ต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่งเลย เพิ่มความน่าเชื่อถือค่ะ นะคะ เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ อย่างหนึ่งนะคะ ที่ผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจในคุณภาพมาตรฐานนะคะ และความปลอดภัยในสินค้าและบริการนะคะ ต่อไป ทำการตลาดง่ายขึ้นนะคะ เมื่อแบรนด์นะคะ เป็นที่รู้จักนะคะ เป็นการสื่อสารโดยตรง กับผู้บริโภคนะคะ ก็ จะ เป็นการทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายโดยตรงนะคะ ก็ย่อมมีกลุ่มลูกค้าที่บริโภคเนี่ยผันตัวเป็นลูกค้าประจำนะคะ มีแบรนด์ มีฐานลูกค้ามั่นคงนะคะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จะนำไปบอกต่อในกลุ่มลูกค้าถัดๆไปนะคะ แล้วก็เป็นการโฆษณา อีกทางหนึ่งนะคะ ในการช่วยบอกต่อนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์เนี่ยนะคะ สามารถ แบรนด์เนี่ยสามารถนะคะ คาดการณ์นะคะ แนวโน้มของยอดขาย ในแต่ละไตรมาสได้นะคะ ถ้ามีกลุ่มลูกค้า คงเดิม <coughs> นะคะ นะที่มั่นคงแล้วนะคะ การคำนวณยอดขายเนี่ยก็ไม่ไม่ยากเกินไปนะคะ นอกจากถ้าจะมีเพิ่มขึ้นก็จะเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่เข้ามานะคะ ต่อไปนะคะ เพิ่มการจดจำนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการตลาดปัจจุบัน เพราะสินค้าและบริการเนี่ยนะคะ ไม่มีแบรนด์นะคะ สินค้าและบริการที่คุณไม่มีแบรนด์เนี่ยไม่ได้รับการจดจำแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นสินค้าบริการนั้นๆนะคะ ไม่มีตัวตนในตลาดนะคะ คุณอาจจะเป็น คุณจะได้ลูกค้าแต่ไม่สามารถสร้างการซื้อซ้ำได้นะคะนะ มาดู สิบ ขั้นตอนในการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่คุณจะต้องอ่า เตรียมการก่อนที่จะสร้างแบรนด์นะคะดำเนินธุรกิจนะคะ หนึ่ง ศึกษาคู่แข่งนะคะ นะ ก่อนที่จะวางแผนในด้านทิศทางนำเสนอของแบรนด์เนี่ยนะคะ ควรจะต้องศึกษาในด้านทิศทางของคู่แข่งการขายสินค้าและบริการนะคะ ประเภทเดียวกันนะคะ ให้เสียก่อนนะคะ เพื่อให้ คุณนะคะสามารถรวบรวมนะคะ ข้อมูลจุดแข็งนะคะ หรือจุดอ่อนนะคะของคู่แข่งได้และนำมาปรับใช้ในด้านด้านธุรกิจนะคะ สอง นะคะ ออกแบบบุคลิกนะคะกับภาพนะคะ ออกแบบบุคลิกภาพของแบรนด์นะคะ ให้โดดเด่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีสัน นะคะ องค์ประกอบรวมนะคะ ในการสร้างแบรนด์นะคะ ก็บ่งบอกในโซนสี เดี๋ยวอาจารย์จะบอกด้วยนะคะ ว่าความหมายของสีในการเลือกใช้นะคะ การสร้างแบรนด์ก็ เป็นตัวตนนะคะ หรือสร้างภาพลักษณ์ในการสร้างแบรนด์เราได้ดีนะคะ การออกแบบบุคลิกของแบรนด์เนี่ยนะคะ ก็ที่ดีเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงกับจุดเด่นของสินค้าและบริการด้วยนะคะ ให้มันสอดคล้องนะคะ สาม การออกแบบอัตลักษณ์ของแบรนด์ให้ชัดเจนนะคะ ก็ เมื่อออกแบบบุคลิกนะคะของแบรนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมาควบคู่กันกับเรื่องของอัตลักษณ์นะคะ การสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ อัตลักษณ์แบรนด์นะคะ เพื่อให้นำเสนอบุคลิกภาพของแบรนด์เนี่ยนะคะ รูปร่างนะคะ ในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะคะ เพื่อให้จดจำแบรนด์ได้นะคะ นะ ต่อเลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ซึ่งประกอบด้วยตามนี้นะ อัตลักษณ์ที่สำคัญเลยความโดดเด่นคือสี นะคะ โทนสีต่างๆนะคะ ในเรื่องของการ วางสัญลักษณ์หรือภาพองค์ประกอบต่างๆนะคะ ให้มันชัดเจนสอดคล้องกับสินค้าและบริการที่เรา ดำเนินนะคะ ต่อไปโลโก้แบรนด์ต้องเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครนะคะ เมื่อเราต้องการที่จะสร้าง ตัวตนในด้านธุรกิจหรือบริการของเรานะคะ เราก็จะต้อง ไม่ซ้ำกับ ธุรกิจอื่นนะคะ โลโก้แบรนด์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกธุรกิจแน่นอนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทำธุรกิจในด้านขาย เครื่องดื่มกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนว่าร้านกาแฟในประเทศไทยเราเนี่ยมีเยอะมาก หรือในกลุ่มจังหวัดของนักเรียนนักศึกษาเอง สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ กลุ่มลูกค้านะคะจดจำก็คือ คุณภาพแล้วก็แบรนด์สินค้าที่ ส่งผลให้ลูกค้าจดจำได้นะคะ ยกตัวอย่างกาแฟที่เรา บริโภคณปัจจุบันที่เราเห็นหลักๆนะคะ ก็ จะเป็น อเมซอน สตาร์บัค ต่างๆนะคะ อาจารย์ขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะ หรือด้านอาหารก็จะเป็นในเรื่องของ แมคโดนัลด์ เค เอฟ ซี เหมือนที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนาะ เราจดจำได้ ถ้าเป็นด้านธุรกิจนะคะ ซื้อสินค้าและบริการ อุปโภคบริโภคเนี่ย หลักๆใหญ่ๆนะคะ ห้างร้านเนี่ยก็จะเป็น Big C Lotus นะคะ ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็แมคโครอะไรก็ว่าไปนะคะ ต่อไปนะคะ อันที่ห้านะคะ มาดูข้อที่ห้านะคะ สื่อสารนะคะ สื่อสารเพื่อเชื่อมโยงกับกลุ่มบริโภคโดยใช้ brand marketing นะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเรามีแบรนด์ที่เราสร้างขึ้นนะคะ branding นะคะ ดีไซน์ที่เราสร้างขึ้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำมา สื่อสารนะคะ หรือโปรโมทหรือโฆษณานะคะ ให้กับกลุ่มลูกค้าได้แบบ สะดวกสบายณปัจจุบันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายมากมายนะคะ เราใช้สื่อโซเชียลที่เราใช้ณปัจจุบันเนี่ยสามารถ สร้างเพจหรือเว็บเพจนะคะอัตโนมัติเนี่ยในการโฆษณาหรือบอกต่อในการบอกต่อแชร์ ในเรื่องของกลยุทธ์การขายหรือโปรโมชั่นต่างๆได้นะคะ ให้กับกลุ่มลูกค้า หก นะคะ แบรนด์ นะคะ การกำหนดแบรนด์นะคะ processing นะคะ ให้ชัดเจน process งานเนี่ยนะคะ หนึ่งเลยตำแหน่งการวาง เอกลักษณ์ต่างๆของแบรนด์นะคะ ให้มันลงตัวสอดคล้องนะคะ ให้มัน smooth นะคะ เป็นการกำหนดจุดยืนนะคะ ในการสร้างแบรนด์เช่นเดียวกันนะคะ นะ ต่อไปข้อที่เจ็ด สร้างสรรค์ด้วยสโลแกนติดหูนะคะ ก็คือ มี มีแบรนด์มีโลโก้แล้วก็จะต้องมีคล้ายๆกับคำคมหรือคติ นะคะ ชวนเชื่อนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สโลแกนสั้นๆกระชับนะคะ สื่อสารให้ ให้ถึงคุณค่าภาพลักษณ์นะคะ หรือหลักของแบรนด์ที่ มุ่งที่จะดำเนินเกี่ยวกับธุรกิจนั้นๆนะคะ แปด การสร้างสรรค์คอนเทนต์นะคะ อันนี้ แน่นอนค่ะ
เมื่อแม่เสกออกเมื่อ
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าก่อนที่เราจะดำเนินธุรกิจต่างๆนะคะ
มานั่งไปแม่ เฮ้ยเมื่อ
อะไรก็ได้นะคะ อ่า แล้วแต่นะคะ เราก็จะต้องมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายก่อนหรือแฟนคลับนะคะ ในการแบ่งปันเรื่องราวนะคะ
ไปปราบเหรอ ฮะ ไปปราบไปไหน
สักครู่นะ เดี๋ยวอาจารย์อัดวิดีโอให้อยู่ เหมือนจะสะดุดไป อ่ะนะคะ สร้างคอนเทนต์นะคะให้กลุ่มลูกค้าหรืออันนี้จดจำนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสื่อในด้าน ให้ความสนุก นะคะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ ค่อยดึงเข้าสู่การโฆษณาสินค้าและบริการนะคะ ใช้ช่องทางในเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ ในการแบ่งปันในเรื่องของวิสัยทัศน์ค่านิยมต่างๆนะคะ ใน การตีตลาดกลุ่มลูกค้าด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่เก้า มันอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆนะคะ และตามเทรนด์ให้ทัน นะคะ แน่นอนว่า มันจะมีในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์นะคะ ก็จะเป็นช่วงของ ข่าวสารบ้านเมือง เราสามารถที่จะนำมา cover นะคะ สร้างสีสันนะคะ แล้วก็สร้างแรงดึงดูดให้กับกลุ่มลูกค้าเข้ามารับชม แล้วก็ซื้อสินค้าและบริการเราได้ สุดท้ายข้อที่สิบนะคะ ตรวจสอบและวัดผลอย่างสม่ำเสมอนะคะ เราจะตรวจสอบวัดผลได้อย่างไรหนึ่งเลย เราอาจจะทำไปในเรื่องของแบบสอบถามนะคะ ความพึงพอใจต่างๆ ในการสร้างแบรนด์หรือการสำรวจนะคะ สถิติการซื้อขายสินค้าและบริการนะคะ ค่านิยมนะคะ ในด้านของสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย เราก็จะเป็นในเรื่องของตรวจสอบนะคะ ในในเรื่องของการ มียอดเข้ามารับชม ยอดกดไลค์กดแชร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ยอดการสั่งสั่งจองสินค้าและบริการนะคะ อย่างสม่ำเสมอ เป็นการ ทำหลักการตลาดควบคู่ไปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ การสร้างโปรโมชั่นนะคะ ควบคู่กับ ให้กับกลุ่มลูกค้าเป็นหนึ่งละค่ะ แรงจูงใจนะคะ สร้างแรงสนับสนุนไปในตัวนะคะ ถือเป็นการให้กำไรนะคะ กับกลุ่มลูกค้าไปในตัวด้วยนะคะ นะ บทสรุปนะคะ การสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งได้นะคะ ก็ จะต้องมีตัวตนในตลาดนะคะ ให้ได้นะคะ กับ แข่งกับกลุ่มลูกค้านะคะ เป็นหนทางที่จะทำให้แบรนด์เนี่ยนะคะ ของคุณสามารถประสบความสำเร็จนะคะ ได้ได้รับความนิยมนะคะ กับกลุ่มลูกค้าแล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่มั่นคงนะคะ ที่มีความเชื่อถือเป็นการบอกต่อนะคะ เพราะบางบางสินค้าและบริการเนี่ยอาจจะเป็นชื่อชื่อภาษาอังกฤษนะคะ กลุ่มลูกค้าบางคนอาจจะจดจำไม่ได้ แต่เมื่อเห็นโลโก้สินค้านั้นก็ ก็จะจดจำได้นะคะ ในกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นการบอกต่อการโฆษณาไปในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เหมือนวิดีโออาจารย์สะดุด ต่อนะคะ มาดูนะคะ หลักการสร้างแบรนด์ที่ดีนะคะ ต่อเลยนะคะ นะหนึ่งกำหนดพันธกิจนะคะ พันธกิจก็คือนะคะ ในเรื่องของ mission ของแบรนด์นะคะ ตั้งคำถามนะคะ ด้วยคำถามที่ว่าแบรนด์นะคะ เราของเราเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรหลักๆเลย เราจะต้องมีเป้าหมายนะคะ ก็คือแบรนด์ของเราที่จะสร้างขึ้นเนี่ย หรือธุรกิจที่เราจะดำเนินขึ้นเนี่ยนะคะ เราเรา เกิดมาเพราะอะไร ทำเพื่ออะไรนะคะ แบรนด์สามารถเติบโตแข่งขันในตลาดได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ในในทุกองค์กรหรือในทุกช่วงเวลา เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจน พันธกิจที่ชัดเจนนะคะ สอง รู้จักกลุ่มเป้าหมายค่ะนะคะ การจะดำเนินธุรกิจต่างๆนะคะ ก็จะต้องมีการสำรวจกลุ่มเป้าหมายความต้องการของลูกค้านะคะ ย่อมให้เกิดนะคะ สิ่งในเรื่องของการ แผนการวางขายการวางแผนต่างๆในการดำเนินธุรกิจเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ เราสามารถ ทราบความต้องการว่าลูกค้าในช่วงอายุเท่าไหร่นะคะ มีไลฟ์สไตล์ยังไง อาศัยอยู่พื้นที่อะไรนะคะ ต้องการสินค้าและบริการในรูปแบบไหนเราก็สามารถอาจจะทำเป็นในเรื่องของลงสำรวจด้วยตนเอง หรือเป็นแบบสำรวจ แบบออนไลน์ก็ได้ หรือเป็นแบบสอบถามโดยการสอบถามด้วยตัวเองอย่างนี้เป็นต้น นะคะ สาม โดดเด่นด้วยความแตกต่างนะคะ ก็คือ การสร้างแบรนด์สินค้าที่ดีนะคะ ต้องมีความโดดเด่นนะคะ มีความแตกต่าง จากคู่แข่งนะคะ ทางการตลาดนะคะ เพื่อให้ลูกค้าจดจำเหมือนที่อาจารย์บอกนะคะ นะคะ หรือ สามารถสะดุดตานะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญควบคู่สินค้าและบริการที่ดีนะคะ จะบอกต่อหรือมีกลุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการเราก็คือคุณภาพนะคะ ด้านบริการหรือคุณภาพทางด้าน ผู้บริโภคนี้เป็นต้นนะคะ มาดูค่ะ การสร้างแบรนด์ตัวตน นะคะ หรือการสร้างตัวตนให้กับแบรนด์เนี่ยนะคะ ก็คือ ถือเป็นความสำคัญนะคะ เพราะใหญ่ๆหลักๆเลยนะคะ เหมือนที่อาจารย์บอกค่ะ การที่เราจะมี จุดเด่นให้กับสินค้าและบริการเนี่ย เราก็จะจะมีภาพลักษณ์นะคะ เรื่องของ กลุ่มลูกค้ากลุ่มต่างๆนะคะ เราจะต้องมีการดำเนินงาน มีแบบแผนที่ดีให้มันสอดคล้องกับพันธกิจนะคะ หรือ ภาพลักษณ์ของบริการเราด้วยนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะออกแบบโลโก้แบรนด์นะคะ หลักๆเลยที่จะให้จำ นะคะ ก็คือ การเลือกการออกแบบเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเลือกใช้สีใช้เส้นดีไซน์นะคะ รูปภาพ ตัวอักษรหรือการผสมคำนะคะ ทั้งนี้ให้มันสอดคล้อง กับแบรนด์เรา นะคะ อาจารย์ให้จำหลักๆเลย หนึ่งนะคะ เราดำเนินธุรกิจอะไร เรานำตัวนั้น มาสื่อนะคะสอง นะคะ สองคือนะคะสถานที่ในการดำเนินธุรกิจและสามชื่อธุรกิจนะคะ นะชื่อที่ดำเนินธุรกิจให้เขาจดจำเนี่ยนะคะเราอาจจะเอาชื่อของผู้ดำเนินธุรกิจหรือหุ้นส่วนมาใส่ก็ได้ นะคะให้เขาจดจำได้ง่ายนะคะ นะหกนะคะเพิ่มความเพิ่มความชัดเจนนะคะแล้วก็วิธีสร้างแบรนด์ที่ดีเนี่ยนะคะไม่ให้อ่าไม่ได้หมายถึงโลโก้แบรนด์ข้อความอย่างเดียวนะคะ นะลูกค้าเห็น เฉพาะโลโก้ก็ไม่ใช่นะคะก็จะต้องประกอบในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะยูนิฟอร์มภาชนะนะคะรูปแบบในการให้บริการนะคะหรือการตกแต่งร้าน นะคะหรือบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะให้มัน มีภาพลักษณ์ที่ดีด้วยนะคะ นะคะ เป็นต้นนะคะก็เราก็จะสามารถดำเนินธุรกิจได้นะคะ มาดูความหมายของสีนะคะท้ายสุดเลยนะคะก่อนที่อาจารย์จะมอบหมายงานนะคะ สักครู่นะคะ บอร์ดวิดีโออาจารย์ ลบ